ของหนุ่ม Timethai คนนี้ครับกับการที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาได้มาร่วมซ้อมว่ายน้ำกับนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยนะครับซึ่งครั้งนี้ Club Hi Friend ของเราขอจัดเต็มๆวันนี้มาลุ้นกันต่อครับว่าการว่ายน้ำขอดระยะ 6,000 ถึง 6,500 เมตรของ Timethai จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ที่ต้องเจ็บมีอะไรอีกไหม ที่ฉันต้องรู้ นอกจากฉันมันเป็นคนโง่งมงายเป็นตัวอะไรของ
Yeah. Drop it low to the floor. Get your hands up. Get your hands up. Yeah, Gonna make you rock, gonna make you roll, gonna make you shake it down low, gonna make you pop and lock until you drop.
วันนี้ได้กลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งกับ Dream Come True ได้กลับมาว่ายน้ำพร้อมกับทีมชาติเลยรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีนะครับแบบได้แบบเหมือนแบบอยู่กับทีมชาติเลยนะฮะผมก็แบบถามเขาว่าเฮ้ยพี่ไม่เหนื่อยกันเหรอเขาบอกเหนื่อยนิดเดียว
ครับ
นี่แบบนิดเดียวอ่ะคือผมว่าจะตายแล้วอ่ะแต่เขาบอกว่าเขาว่ายมานานพอสมควรเหมือนกันครับผม
คือเขาใช้เว ลาหลายปีไหมเมื่อกี้ได้คุยกับเขาเขาใช้เวลาหลายปีในการฝึกกว่าจะได้แบบนี้ไหม
ใช่ ใช่เขาบอกว่าเขาก็หลายปีอยู่เหมือน
คือว่ายทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดคือว่างเนี่ยก็คือลงสระว่ายน้ำและซ้อมเพราะฉะนั้นกับการทุ่มเทของเขาเนี่ยเอาอย่าว่าผลงานเลยแค่แรงใจที่เขาต้องมาว่ายน้ำเนี่ยทุกวัน
ใช่ ใช่ครับเมื่อกี้ผมแกล้งแบบถามว่า
ครับ
เคยอยากจะมาเต้นไหม <laughs> เขาบอกเฮ้ยอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ครับเขาว่าไงบ้าง อยู่อย่างนี้ดีกว่าคือมันก็แล้วแต่ความถนัดของคนนะคนหนึ่งอย่างเราเนี่ยเป็นศิลปินเราได้ร้องเพลงได้ทำตามความฝันเราได้เต้นแล้วเหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับผม คืออย่างบางคนเขาอาจจะว่ายน้ำมา8 ปีผมก็เต้นมา8 ปีเหมือนกันอะไรเงี้ยคนละแนวคนละแนว
ครับแล้วเราได้มาจอยกับเขาแล้วรู้สึกไงบ้างวันนี้
โอ้โหรู้สึกแบบเหนื่อยมากเหมือนได้ออกกำลังกายแบบว่า
ครับ
5 ชั่วโมง
ครับ
มาแบบนิดเดียวอะ
ครับแล้วเขาให้การต้อนรับ Timethai เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีฮะแบบเขาก็คงรู้แหละว่าผมแบบ
ครับ
เต้นๆเลยเขาไม่ได้นักว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่าเขาก็คงนึกในใจบ้างแหละว่าแหมเต้นบนเวทีพิ้วเลยนะ
เออไปเออ <laughs> เชียว
เต้นแบบนี้ไม่เหนื่อยเลยนะพอลงว่ายน้ำแป๊บเดียว
เออ เออ
แค่
เหมือนแบบคนถ้าเขาเต้นไม่เป็นคงแบบอาจจะนึกว่าเฮ้ยคงเหมือนจะเหนื่อยอะไรเงี้ยฮะใช่
ครับ เราเหนื่อยไหมเวลาเราอยู่บนเวที
คือแบบเหมือนก็เหนื่อยแต่บางทีก็นิดเดียวเหมือนอย่างเงี้ยแหละฮะ
คือมันก็อยู่ตัวสำหรับการเต้นของเรา
ใช่แบบเหมือนมีวิธีของเราด้วยแหละฮะเขาก็มีวิธีของเขา
การซ้อมร้องเพลงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ครับมันอย่างที่บอกตลอดเวลากับ Club Hi Friend ว่าจริงๆแล้ว น้องเนี่ยอยากทำความฝันอะไร อยากเล่นกีฬาอยากว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้อยากเตะฟุตบอล
ได้
อยากเรียนหนังสือเก่งๆ
ครับ
หรืออยากจะทำอะไรอยากเล่นดนตรีมันอยู่ที่การฝึกฝนอย่าง Timethai ถามเลยการฝึกฝนของเรากับการเต้นกับการร้องเพลงเราฝึกทุกวันนะ
ก็ส่วนใหญ่ผมเป็นคนฟังเพลงอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเวลาฟังก็จะแบบร้องตามไปด้วยเหมือนแบบ
ครับ ครับ
มันเข้ามาเองมันจะร้องไปด้วยก็เหมือนฝึกไปในตัวด้วยอะไรเงี้ยครับเต้นนี่คือผมได้ยินเสียงก็เต้นแล้วครับ
ครับ ครับ
ใช่ไปเรื่อย
มันก็เหมือนกับแบบเราก็ทำโดยอัตโนมัติแล้วนะ
ๆใช่ฮะ
มันกลายเป็นแบบมันไม่ได้เรียกว่าการฝึกละมันเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปละ
ใช่ครับคือแบบวันๆก็ต้องได้ยินเพลงอยู่แล้วแหละฮะ
ครับผม
ไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนหรืออยู่อะไรก็ต้องได้ยินบ้างอะฮะวัน
นะเขาถึงบอกว่าดนตรีมันอยู่ในหัวใจอยู่แล้วไงครับเอ้าวันนี้ก็พามาทำความฝันแต่ว่ายังไม่เสร็จเพราะว่า
ๆใช่ครับผม
นักกีฬาทีมชาติเนี่ยพอเขาซ้อมเสร็จตรงเนี้ยว่ายน้ำเสร็จเขาจะต้องไป ทำ weight training ซึ่งอาจจะมีการยก weight ซึ่งอาจจะมีการวิ่ง หรืออาจจะมีการ sit up อะไรเป็นทำให้ร่างกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อที่จะมาว่ายน้ำใช้กำลังแขนกำลังขาในการว่ายน้ำยังไหวอยู่ครับ
ก็นิดหน่อยฮะนิดหน่อยเบาๆนะฮะ คือแบบ
นะครับ
บางทีแขนก็เหมือนจะยกไม่ขึ้นนะฮะสั่นไปหมด
แต่สั่นแล้วนะครับ <laughs> ก็
<laughs>
อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวลองดูว่า Timethai จะทำความฝันได้เป็นจริงหรือเปล่าติดตามให้ดีกับ
ครับ
Club Hi Friend ครับ
ครับผม
เพราะว่าเราจะต้องมาเข้าสู่โปรแกรม weight training
ครับเป็นโปรแกรมหลังจากเราซ้อม
ครับผม
น้ำเสร็จเราจะขึ้นมาบก
ครับ
มันเป็นการ ฝึกกล้ามเนื้อ
weight training ของนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
มันจะมีอยู่2ส่วนนะครับมันมีใช้ตัวน้ำหนักช่วยนะฮะตัวน้ำหนักเหมือนเวททั่วๆไปนะครับใช่แล้วก็ตัวนี้ก็คือเหมือน
ครับผม ครับ ครับยก weight สร้างกล้ามเนื้อก่อน
ใช้พวกยางพวกนี้ช่วยในการยืดหยุ่น
อ๋อต้องยืดเส้นยืดสายเหมือนกับคลายกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อเพราะว่าเวลาว่ายน้ำมันจำเป็นจะต้องใช้
ในร่างกายใช่ คลายกล้ามเนื้อใช่ครับฝึก ใช่ครับมันเหมือนการฝึกเทคนิค
ครับ
ไปในตัว
อ๋อ
มันก็เลียนแบบกันจากบกจากน้ำมาบกจากบกไปน้ำอย่างเงี้ย
ครับผม
มันจะได้ความคุ้นเคย
ได้เวลาแขนขาดกันวันนี้แหละมา
แขนขาดเลยมันหนักอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ก็
ผมมือใหม่
มันจะต้อง เสริมสร้างตัวครับเสริมสร้างตัวให้นักกีฬามีความแข็งแรงพร้
ครับ ไม่ใช่คนผอมจะว่ายน้ำเร็วอย่างเดียว
อม ใช่ครับ
ต้องเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อ
ฟิตนะฮะ
ใช่ใช่
ที่แข็งแรงด้วย
ใช่ต้องแข็งแรง
อ๋อ เราต้องทำอะไรบ้างครับวันนี้ครับ
วันนี้เราจะมีตัววาซ่านะครับตัววาซ่า
ครับ มาซ่าตัวนี้
นะฮะตัววาซ่าตัวนี้วันนี้เราจะทำเหมือนเลียนแบบการว่ายผีเสื้อ หรือฟรีสไตล์
ว่าผีเสื้ออย่างนี้นะ
นะฮะแต่เราจะไม่มีการยกกลับเราจะดึงแล้วก็ปล่อยให้ยางมันดึงเราจะดึงแข่งกับยางแล้วก็ปล่อยมัน นะฮะลองดู
ดึงแข่งกับยาง
ครับคือเราจะมีตัวยางนี้เป็นตัวน้ำหนัก
อ๋อเป็นตัวดึง
นะใช่เราก็สู้กับเขา
ครับ อ๋อตัวล้างเป็นตัวเหนี่ยวเป็น
เราจะต้องสู้กับเขา
อย่างแรกนะครับ ไหวไหมครับ
พร้อมไหมครับ
<laughs> ระดับไหนแล้ว
อ๋อ
พร้อมแล้วเชิญไทยนอนเลยครับ
ครับ
นอนเนี่ย
นอนก่อนเสร็จแล้วก็ดึงดันตัวเองขึ้นมาเพื่อจะจับกับตัว
ให้จับไปดิครับ
ดันขึ้นมา
เย้ย
จับนะฮะ
เย้ย
โอเคนะครับ เสร็จแล้ว Timethai ก็ปล่อยไปนะครับ นี่ Timethai ก็ดึงตัวเนี่ยให้มันสุดครับดึงขึ้นโดยใช้ข้อศอกเนี่ย ตั้งขึ้น นะครับกดข้อมือ ตั้งข้อศอกเหมือนเราว่ายผีเสื้อนึกถูกไหมครับ นะครับแล้วก็แข่งกับมันพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะช่วย1 2ปึ๊บดึงเงี้ยแล้วก็
เฮ้ย
ผลักตัวเองให้มันสุด
พี่เปียกออกมาพี่เปียก
หัวเกือบ
นะครับ
ออกมา
ไปดิก่อน
โอเคไหมครับ1 2 3ช่วยกันนะฮะปึ๊บ
เย้ยโคตรน่ากลัวเลย
ไหนบอกชอบแบบเสียวไง
นะฮะ
เฮ้ยเนี่ย
นี้ลองทำเอง
เนี่ยเสียวของจริงเลย
นี่ลองทำดูสัก3ครั้งเนี่ยดึงปุ๊บแล้วก็ร่างกายยืดขึ้น
แล้วปล่อยดึงแล้วปล่อย
โอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้แล้วปล่อยเลยครับปล่อย relax ใช่ครับถูกต้องครั้งที่2ครับ
แล้วปล่อยแล้วปล่อย
ดิน
ครับครั้งที่3 ครับ
อีกทีครับอีกทีครับ
โอเคนะฮะ ตะกี้มันเหมือนว่าเราว่ายผีเสื้อหรือฟรีสไตล์นี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นตัวกรรเชียง
ครับผม
นะฮะโดยเหมือนกันนี้เปลี่ยน Timethai เปลี่ยน นะครับตัวนี้ให้นอนหงาย นะครับนอนหงาย จับเชือกไว้จับยาง โอเค นะฮะเอานอนลงไปเลยครับนอนลงไปเลยครับ
เย้ย
นะฮะทีนี้
ต้องจับด้านไหนครับ
จับเหมือนตะกี้แล้วครับแต่ถูกต้องครับไม่หงายออกเหมือนกรรเชียงครับเราว่ายกรรเชียงฮะท่านนะ โอเคนี้หัวตั้งขึ้นหัวตั้งขึ้นเกร็งร่างกายไว้
โอ้
นะเหมือนเรานอนนะฮะนอนหงายเกร็งไว้แล้วทีนี้ก็ดึงกรรเชียงดึงออกด้านข้าง นะครับดึงออกด้านข้าง
โอ้โหด้านข้างเลยเหรอตัวดีเลย
นะครับ นะฮะ ในท่าเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวจะปลดไว้หนึ่งเส้น ลองดูนะฮะ หนึ่งสองเกร็งร่างกายไว้อึ๊บผลักสุด
โอ้โหอันนี้เนี่ยสุดๆเลยจริง
ยืดขาไว้ครับถ้าให้ดีต้องยืดขาเกร็งตัวไว้
เออ
ยืดขาเกร็งยืดขาเกร็งตัวไว้พอผลักแล้วยืด
เออ ยืด
ปึ๊บ
ดีดดีด
โอเคครับ
ว้า
ต่อครับต่อครับ
โย
เยอะ
โย
โอ้ยเขาให้นอนตัวตรง
โอ้คอจะหัก
เลยยกขา อุ้ย
ตะกี้เราใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่เป็นหลักนะทีนี้เรามาคือการทำเนี่ยมันต้องสลับกัน
ครับ ครับ
เราจะไม่ทำซ้ำๆกล้ามเนื้อ
ครับ
นี่เราใช้หัวไหล่เสร็จเรามา ขา
มาขา
นะฮะไปใช่ครับแต่จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อต้นขานี้มันจะเกร็ง
ใช่
แป๊บนึงครับ
นะเบาๆนะฮะขึ้น แล้วก็ลงแต่ถ้าทำช้าเนี่ย
โอ้ ได้หอมเนี่ย
จะทำให้ขาจะใหญ่แต่ถ้าทำเร็วๆเนี่ยขาจะแข็งแรง
หิวอีกแล้วว่าโอ้ย ทรมานมาก
อันนี้ถ้าเป็นเซตนักกีฬาเนี่ยเขาจะทำประมาณสัก 15-20 ครั้งแล้วแต่ถ้าผู้หญิงก็ 12-15 ถ้าผู้ชายก็ 15-20 น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ 60-70% ของความหนักที่เราสามารถทำได้ นะฮะ ไม่เป็นไรครับมันธรรมชาติ
ฟังแล้วแบบปวดมาก
เราก็มาเล่น sit up back up ตัว V
ยกขากับยกหัวด้วย
นะ ยกแขนยกขาขึ้นมาเจอกันตรงกลาง ต้องขึ้นมาถึงนี่เลย
ยังไงครับยังไงครับ
มือ แต่เวลาลงพร้อมกันขึ้นพร้อมกัน โอเค
โอ้โห
เออ
นะฮะ
โอ้โห
ขาตึงครับขาตึงครับ ขาตึงใช่ไหมครับครับขาตึงแขนตึงครับแล้วมาเจอกันตรงกลางให้เป็นเน้นตัว V ฮะ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เยี่ยม ตอนเต้นจะรู้สึก
ปกติเขาทำกี่ทีครับปกติประมาณ20 ครั้งครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ พรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อว่าความฝันครั้งนี้ของ Timethai กับครั้งหนึ่งที่ได้ฝึกซ้อมร่วมแคมป์กับนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรนั้น จะสนุกจะเหน็ดเหนื่อยจะโหดร้ายขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดย